โยโลสวัสดีคนนี้ด้วยนะครับผมบ้านผมระเบิดเองก็ผมอยู่ในผมนี่เคยผม BoMChaNZ คนเดิมอยู่แล้วนะครับเย้ โอเคนะทุกคนก็ตอนนี้คลิปนี้ผมเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox One Piece Open Sea part ที่เท่าไหร่ทุกคนสิบสามอะเนาะเออเนาะใช่ไหมนิวเนาะ โจเชโลนะโอเคนะทุกคนก็สำหรับ part นี้นะผมก็กลับมาอยู่กับในเกม Piece Open Sea part ที่สิบสามอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะโอเคเรามาอยู่สี่คนสี่ใจเว้ยทุกคนนะครับเราก็น่าจะมาเป็นอะไรที่โคตรดีเลยใช่ไหมภูมิใช่ไหมกระโดดดิเออนั่นแหละเออเกินไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาสุ่มทั้งหมดสามร้อยล้านนะครับว่าจะสุ่มสักสองพันล้านแต่ เกมมันโง่นะครับมันรีผลนะโอ้โหโคตรเสียใจเลยสำหรับวันพีชใหม่นะเดี๋ยวค่อยผมเติม Robux กันก่อนนะกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันรีเงินไม่ใช่เหรอพี่
เออเออใช่มันรีเงินนี่หว่าไม่ใช่รี Robux นะครับ <laughs> นะครับผมก็สำหรับเกม One Piece Ultimate นะฮะเดี๋ยวพี่จะไว้จะมาเล่นสุ่มผลนั่นเองนะครับผมแล้วพี่เติม Robux กันก่อนนะกันเนาะโอเคนะคนก็สำหรับคลิปนี้นะก่อนที่ไปดูกันนะครับฝากกดไลค์ให้พี่บอมสามสิบไลค์ด้วยนะกันครับผมแล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่บอมกันด้วยนะกันครับผมแล้วก็ไปรับชมกันเลยเฮ้ยทุกคนเรามีอะไรมาทำกันดีกว่าว่ะสำหรับ part นี้ มีสูตรของเรามาว่ะทุกคนเอาอะไรดีวะ
พี่
อ่า
อะไรก็ได้
เอาไงให้ได้ผลแรวันนี้แหละอ่าวันนี้เอาก็ขับเรือวนรอบเกาะไปลุยเหมือนเดิม ลุยสามรอบไป ลุยเลยไปเลยน้องชายลุยเลยเฮ้อ ไปบุชชี่บุชชี่ อ่าบุชชี่ บุชชี่อยู่ไหนหนึ่งรอบ อ่า หนึ่งรอบแล้วหนึ่งรอบแล้วมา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 หนึ่งรอบแล้วนะครับหนึ่งรอบแล้วนะทุกคนนะครับ หนึ่งรอบหนึ่งรอบ หนึ่งรอบหนึ่งรอบอ่ายังสองรอบยังสองรอบยัง โอ้โหยังสองรอบแล้วอันนี้สองรอบยังวะ สองรอบเลยนี่หว่านะครับรอบต่อไปรอบที่สามครับผม นะมารอบสุดท้ายครับน้องชายนะครับโอ้โหกันนี้กำลังไปแล้วเรือกำลังไปแล้วโอ้โหเร็วโคตรเลยครับอยู่ที่หนึ่งแล้วทุกคนโอเคสามรอบครับผมไปเราไป กันดีกว่านะคนตอนนี้คือ ผมยังไม่ได้ที่จะว่าผมยังไม่ได้อัดคือตอนนี้คือผมยังไม่มีผลปีศาจอะไรนะผมเพิ่งจะรีผลฟินิกซ์ทิ้งไว้นั่นเองนะทุกคนนะครับผมก็โอเคนะทุกคนอ่าเคสำหรับอันแรกนะเราเก็บกล่องทั้งสามกล่องนะครับอ่าโอเคสามกล่องนะครับเราเก็บสามสามกล่องนะเพื่อเพิ่มดวงนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับน้องๆนะครับผมว่า อืมน้องๆนะครับผมเป็นอะไรที่โคตรดีจริงๆนะครับผมว่ามันต้องแปลกใจครับว่าทำไมเหลือแค่สี่คนนะครับก็ นิว กองกู นิว เอ้ยเอ็งจะให้พี่เกลือเหรอ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาเฮ้ยเดี๋ยวเกลือเดี๋ยวเกลือเดี๋ยวเกลือ
พี่ทำเองพี่
ไม่ ไม่เดียวไม่ได้กินหรอกฮ่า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  โอเคนะทุกคนนะครับผมก็โอเคนะครับมาทุกคนพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมนะทุกคนสามร้อยล้านเราสุ่มกันก่อนแล้วกันอ่ะเอาอะไรมาให้วะเพชรคืออะไรอ่ะ เพชรคืออะไรอ่ะ เนี่ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เอาไว้เปลี่ยนเผ่าพี่เอาไว้เปลี่ยนเผ่า
เผาอะไรอ่ะ
เผาเผ่ามนุษย์เนี่ยพี่เชื่อไหม
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวพี่ค่อยเปลี่ยนเผ่านะทุกคนเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคทุกคนทุกคนพร้อมไหมมายืนเรียงกันดีกว่ามา โอเคทุกคนว่าทำไมผมเหลือแค่แค่สี่คนนั่นเองนะครับก็มีเรื่องอะไรนิดหน่อยเนาะก็ไม่ต้องสนใจหรอกนะทุกคนนะครับโอเคทุกคนยืนรอบไอ้เจ้าตัวนี้บอกเราบอกว่าไอ้หน้าโง่ไอ้เกลืออยากทำให้ฉันเกลือนะโอเคพร้อมร้อยล้านแรกนะครับ เฮ้ยผลโอ้โหผลโมคุนะครับน้องๆ เฮ้ยผลฮิเอะนะครับทุกคนเราคือเราต้องได้ผลผมอยากตอนนี้คือผมอยากได้ผลลาวามากนะครับ มันก็โอเปสีแดงก็ได้นะครับโอเปสีแดงก็ลาวาสีเขียวนะครับโอ้โห กูดโหทุกคน
อยากได้แสงอะแสงสีม่วง
อยากได้แสงสีม่วงเกินไปคงไม่ออกโอออกยากมากนะครับ โอเคโอ้ผลบอมบอม กูดว่ะโอ้โหผล โอ้โหเฮ้ยเกินไปนะ เอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน ใจเย็น โอเคทุกคนอยากได้พิกัดสีม่วงอ่ะโอ้โหยังไม่ออกอีกฮัลโหล อ่าฮะ อ่าได้เล่นกับกูแล้วไม่ออกโอ้โหโกโลสีทองก็ได้นะ เฮ้ยเพื่อนพีท เฮ้ยขอหน่อยนะครับเอ้ยเพื่อน เฮ้ยออกหน่อยจริงๆดิเอ้ยไม่ออกเลยเหรอเอ้ยเกินไปเกินไปนิวไม่ออกเลยว่ะทำไงดีวะ เฮ้ยทุกคนอย่างนี้ก็ต้องกดไลค์พี่บอมหน่อยฮะทุกคนนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่บอมหน่อยนะเพื่อเพิ่มความหนึ่งไลค์คือเพิ่มหนึ่งกำลังใจนะครับในการทำให้พี่ได้ผลแรงนั่นเองนะครับน้องๆนะครับ ไม่รู้ว่าผมเอ้ยอย่าวิ่งเล่นดิเฮ้ยเดี๋ยวผมกดกดกินผลปีศาจเด็กอยู่พวกนี้โอ้โห โอเคที่เกียจรีไม่มีตังค์จะรีเข้าใจไหมโอเคทุกคนเฮ้ย เฮ้ยมันเกลือจริงอะเนี่ย ออกอะไรดิ ออกอะไรดิเฮ้ยเกินไปไม่ออกจริงเหรอเฮ้ยดวงเราออกจะดีนะเว้ย โอ้โหอยู่โหแอดมินนี่แม่งก็ดีดีรีพ้นรีเงินกูอีกโอ้โหอย่างชอบเลยว่ะทุกคนกดไลค์พี่บอมไปหน่อยนะทุกคนไม่ไหวว่ะเฮ้ยเกินไปนะเกินไปนะไม่ออกเลยเนี่ยโอ้โหดูผลดิเฮ้ย คนไม่ไหวอ่ะไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรขาวๆ เดี๋ยว เฮ้ยตกใจ นึกว่าไอ้ผลไอ้ผลทรายสีขาวพระเจ้าโอ้โหอย่างชอบ อือหือไม่ออกว่ะ
ผลไฟไม่ใช่เหรอ
เออไม่รู้ดิไฟสีขาวใช่โอเคทุกคนจะออกไหมวะน่าจะออกนะ เฮ้ยต้องออกแล้วแหละไม่ได้ไม่ได้ โอเคพร้อม ทุกคนเองว่าภายในพี่พี่ได้ผลแล้วพี่คงว่าคงคงไม่ได้หรอกนะดวงเราแบบคราวที่แล้วได้แล้วไงเออสี่ผลนะน้องๆโคตรเสียใจเลยอะคราวที่แล้วแบบได้ผล ผลอะไรวะโกโลสามผลแล้วก็ผลไอผลบาเรียนะหนึ่งผลนะครับโอ้โหโคตรเสียใจ โคตรเสียใจนะโอเคเฮ้ยต้องออกแล้วแหละโอ้โห เฮ้ยเพื่อน เกมนี้เกมดีว่ะ เกินไป โอเคเฮ้ยเกมนี้เทรดตังค์ได้ยังเนี่ย ยังไม่ได้ใช่ไหม โอเคทุกคนเทรดตังค์ยังไม่ได้นะครับโอ้โหเสียดายว่ะไม่ไรไม่ไรอีกแค่ สองร้อยเจ็ดสิบล้านลุยเลยเว้ยเพื่อนต้องได้แหละต้องออกมั้งแหละเฮ้ยต้องออกมั้งแหละเฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอ้ยไม่ออกเลยว่ะเฮ้ยนิวไม่ออกเลยว่ะเอาจริงวะเนี่ย เฮ้ยไม่ออกจริงอะเนี่ย เฮ้ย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  อือหือ เฮ้ยทำไงดีวะต้องทำไงดีวะต้องยิงหนึ่งทีแล้วกันตูม โอเคยิงหนึ่งทีเพิ่มความดวงดีไปลุยทุกคนกดไลค์พี่บอมด้วยนะกดไลค์ใครไม่กดไลค์นะพี่เกลือแน่นอนไปลุยเอายาวอีกแค่สามร้อยล้านโอ้โหโคตรเกลือเกลือจริงนะเนี่ย เฮ้ยเกลือจริงนะเนี่ย เฮ้ยนิวเกลือจริงว่ะ นิวเกลือว่ะ จะสองร้อยจะ โหสองจะสองร้อยจะเกลือว่ะไม่ไหวว่ะเฮ้ยเกลือจริงนะเนี่ยเฮ้ยน้องๆดูดิพี่เกลือโอ้ได้ไงอ่ะเฮ้ยไม่ได้เราต้องทำการ ยิงบุตซี่อีกสักรอบเอาไม่โดนด้วยโอ้โหพระเจ้าโอเคไม่เป็นไรลุย เฮ้ยมากุสีสีแดงโอ้โห โอ้โหมันน่าดีใจตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยต้องออกแล้วเพื่อนเพื่อนให้ฉันหน่อยเอ้ยเกินไป อือหือไม่ออกจริงเหรอเฮ้ยแปดนาทีเรายังไม่ออกอีกเหรอเดี๋ยวนะ เฮ้ยโบคุก็ได้นะเอาขวดที่มันดีๆหน่อยเพื่อน ขอร้องละ เพื่อน my friend my friend good boy good boy oh shit holy shit fuck dude เอ้ย เฮ้ยทำไงดีวะทุกคน เดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนเผ่าไหมเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเผ่าหรอมั้ง นะเฮ้ยเกินไปว่ะ เฮ้ยเกินไปเกินไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยต้องออกสักผลนึงแหละครับมันไม่ออกสักผลไม่ได้อะเฮ้ยไม่ได้จริงอะเฮ้ยออกหน่อยสิครับผม กูดบอยเยี่ยมโอ้โหแต่ละผลเฮ้ยอย่างชอบว่ะแต่ละผล ฟินิกผมก็รีทิ้งเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะครับแจกมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องตกใจโอ้โหโอ้โหอย่างเกลืออย่างเกลืออะไรนี่ เฮ้ย ไม่ออกจริงเหรอ เกินไปว่ะ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วทุกคนเราต้องวิ่งรอบตรงนี้หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม มา โอเค ต่อ Good boy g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 ood boy ไม่ออก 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 หน้านี้ เฮ้ย เกินไป เฮ้ย ไม่ออกจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เกิน เออ กินผลโกโลแม่งเลย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห อย่างชอบเลยนี่ โอ้โห ไม่ไหวว่ะทุกคน นะครับ อือหือ อย่างชอบเลยนี่ กินผลสายฟ้าก่อนนะกันนะ เอลชอ กูด โอ้โห โอ้โห ตุ่ม ลุย ยาวๆ เยี่ยม กูด โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ย นิวมันเกลือว่ะ ทำไงดีวะ นิว ทำไงดีวะ เอาเงียบหมดอ่ะ เฮ้ย เหลือพี่พี่เหลือร้อยเก้าเก้าล้านนะเนี่ย ทำไงดีวะ อีกแค่ร้อยล้าน อ่ะ จะให้พี่ลงทะเลจัดไปลงทะเล ลุย อ่ะ ล้างความเค็มออกก่อน อ่ะ ล้างความเค็ม อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ ลุย มา กูดบอย มา พร้อม โอ้โห เฮ้ย เกลือจริงอะเนี่ย เฮ้ย ทุกคนไม่ไหวว่ะ เกลือ เกลือจริงอะเนี่ย เฮ้ย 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 เกลือ เกลือ พี่ครับ ไอ้โง่อย่าเกลือดิ เฮ้ย ต้องออกสักผลหนึ่งแล้วแหละ ไม่ได้ เฮ้ย ต้องออกสักผลหนึ่งแล้วแหละ เฮ้ย เกินไปว่ะ เกินไป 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 อ่าฮะฮะแน่ ฮะแน่ อ่า ไม่ออกเลย โอ้โห
Five minutes later.
ต่อครับ เกลือว่ะทุกคน ไม่ได้ เฮ้ย เกินไป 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 ทุกคนนะครับ ไม่ไหวแล้วว่ะ เกลือจริงนะเนี่ย โอเค โอ้ย ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยว นิว นิว อะไรม่วงๆวะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า เดี๋ยว
กะสีชมพู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเฮ้ย
สาม
เฮ้ย
สอง
เฮ้ย
สองร้อยเจ็ดสิบล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยว สองร้อยเจ็ดสิบล้าน เฮ้ย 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 พระเจ้าพระเจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย สองร้อยเจ็ดสิบล้าน สองร้อยล้านออกเช็ดเข้
เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย ป่าทุกคน เตรียมรีผลกันดีกว่าว่ะ ไม่ได้แล้วว่ะ
ไปพี่
เฮ้ย คนอีกสามสิบล้าน มา เฮ้ย แต่ยังไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่อ่ะ อยากได้ไอเนี่ย อยากได้โอเปะสีแดงอ่ะ ยังไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่อ่ะ สามสิบล้าน สามสิบล้านผมรอบสุดท้ายนะทุกคนนะครับ โอ้โห ไม่ไหวว่ะทุกคน อยากได้โคตรอยากโคตรอยากโคตรอยากได้เรดโอเปะเลย นะ มันไม่ออกจริงอะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ทุกคนอีกเจ็ดล้านนะครับโอ้โหยังไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะ โอ้โหโอเคทุกคนเหลือเก้าล้านแล้วนะครับก็ พอแล้วแหละเนาะโอเคไปนิวไปรีผลกันดีกว่านั่งเรือกลับไปลุยนั่งเรือกลับลุย กลัวอะไรไป ทิ้งแล้วนะจ๊ะจุบจุบโอเคนะทุกคนผมได้พัดมาแล้วโคตรดีใจเลยว่ะเฮ้ย คือผลออกได้ไงอ่ะ เฮ้ยมันเป็นพังเป็นสองร้อยล้านออกกันได้ไงวะนิวแปลกปะ มันเป็นไปได้ไงที่มันจะออกมาแน่ขนาดนี้เดี๋ยว
เป็นไปไม่ได้
โอเครีผลก่อนนะครับน้องๆโอเค นะครับอ่าเกมดีเกมดีโอเคครับทุกคนนะครับเราเตรียมไปเอาผลกันดีกว่านะครับผล พิกะเอ้ยไม่ใช่พิกะดิผลแล้ววะผลพิกะเออพิกะถูกแล้วนะครับไปไปทุกคนลุย พิกะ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 โนมิพิกะโนมิเยี่ยมโว้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวมาลงทะเลนะครับมากินอุ้ยนึกถึงพลังมันโคตรสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยมีพลังอะไรบ้างวะพิกะ สะยายาคาซามิอ๋อเป็นลูกบอลเป็นแบบนี้เหรอ ยาตาโนะคากามิคืออะไรอ๋อคือ warp อ๋อคือ warp โอเคทุกคนโคตรดีใจเลยว่ะผลนี้ออกทั้งผลหนึ่งก็ยังดีแล้วว่ะเนาะใช่ไหมนิวเนาะ
ใช่พี่
ออกออกผลนี้ออกก็ดีแล้วแหละนะโอเคทุกคนเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดแล้วว่ะสำหรับ part นี้นะผมโอเคนะทุกคนก็โอเคนะทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็จบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะผมสำหรับคลิปนี้เนาะใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามพี่บอมด้วยนะฝากกดไลค์พี่บอมสามสิบไลค์และกดฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่บอมกันด้วยนะครับผมพี่ลงคลิปทุกวันนะเวลาห้าโมงสิบห้านั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมกันมากทุกคนก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอะไรต่างๆก็คอมเมนต์กันเอาไว้นั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่บอมขอลากันไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมพี่ขอลากันก่อนโคตรดีใจเราผลออกอะผลแรกออกนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวไว้ part หน้าผมต้องสุ่มสักห้าร้อยล้านนะกันนะทุกคนก็ขอลากันไปก่อนนะทุกคน bye bye สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับผม
の歴史に浮かんでる。テカテカと君は流れ豊かのごとく消えてまた誰かの愛に触れてそれは君。